คณะสีเหลืองครับ
แต่ถ่ายก็อยู่แบบ
พร้อมแล้วส่งสัญญาณให้ด้วยนะครับ พอต้องใช้อุปกรณ์เยอะ พร้อมแล้วปรบมือดังๆและส่งเสียงให้กับคณะสีเหลืองครับ
ถ่ายปั๊บ บังหมดเลยจ้ะ
ถ่ายวิดีโอให้ผอ ไอ้มดระวังนะขาตั้ง เอ้ย เดี๋ยวนะ นักเรียนนั่งกัน ลงเลยลงเลยลงเลย ขยับอาจารย์จะซูม โดนไหม มันคือหนูจะต้องซูมมาทางนี้ ไม่ร่มมันไม่เป็นไรพี่ แต่ว่า ขยับข้างหลังนิดนึง
ติดเหรอ นิ่งเลย
ปิดของเขาเลย
ข้าแต่องค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่สถิตทั่วแดนดินถิ่นสวรรค์ โปรดเสด็จมาชุมนุมพร้อมเพรียงกัน ทั่วทุกชั้นทุกภพจบธรณี เสด็จมาอวยชัยให้บพิตร หายสนิทจากประชวรท่วนทุกที่ พระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ดี ขอทรงมีชนยิ่งยืนนาน
เพลงนี้ คงทำให้คนไทยทุกคน ได้ทราบ และจดจำพระนามเต็มของพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นที่รักยิ่งของคนไทย ทุกคน
ร้อนเลยไอ้ต้องลูกเอาเปรียบพวกมึงเลยเนี่ย แจ๊
เมื่อมายุ19 พรรษาถ้วยไทยทั่วลากราบบังคมทูลด้วยบุญญาบารมีเป็นที่ตั้งถึงกระนั้นยังไม่พอ พระราชกรณียกิจหนักหน่วงเหน็ดเหนื่อยปานได้ไม่ท้อ ประเทศไทยมีวันนี้หนอก็ใครเล่าพระเจ้าแผ่นดิน พระองค์ทรงเสียสละเพียงไหนมีใครได้เห็นได้ยิน ก็ใครหนอใครดวงใจไฟทวินเป็นผู้ปิดทองหลังพระ ผู้ปิดทองหลังพระ ผู้ปิดทองหลังพระ พระองค์ทรงเสียสละเพียงไหนมีใครเห็นใจสงสาร ก็ใครหนอใครค่ำเช้าเฝ้าทรงงานเป็นผู้ปิดทองหลังพระ ผู้ปิดทองหลังพระ ผู้ปิดทองหลังพระ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย เป็นดวงใจของแผ่นดิน ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย ศูนย์รวมใจแผ่นดิน
เฮ้ย เฮ้ยอาจารย์จะปัดไปมาไม่ได้ผอจะเอารูป
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามอินทราธิราชบรมนาถบพิตร
3 2 1 1 2 3 1 2 2 3 3 2 3 4 1 2 3 1 2 3 2 2 3 3 2 3 4 2 3 5 2 3 6 2 3 7 2 3 8 2 2
ทำไมไม่มีเพลง ไม่ใช่เพลงดับมันเป็นของมันแบบนี้ สไตล์นี้
อาจารย์เห็นเจ๊ไหม
ไปตุ๊กตือ
ตุ๊กแกไหมอาจารย์
เพลงนี้ไง
ใช่ฉันมานั่งฉีกเลยนะน่ะชื่อมา
ได้ รอ ฟัง
ไม่ใช่เปาเอง
และเมื่อไร ที่พบใคร เศร้า ใจ ฝากเพลงนี้ให้เขาฟัง สักที เพลงนี้ เป็นเพียง
ลำโพงแตก
ใจของเราที่จะบอกเขา ความรักแท้ในโลกนี้ ให้เพลงพาใจของเราไปพบกับ หัวใจของเขาสักทีส่งต่อเพลงที่รัก
รักให้คนทุกคน
เครื่องเมมมัน
ใจของเราสักทีส่งต่อเพลงนี้ด้วยรักและรักให้คนทุกคน
เสียดายก็ไม่หันมาทางนี้นะ
จบงานนี้มี something แน่
มีแน่นอน
แน่นอน คุณก็แก๊ปพร้อมแล้ว โอ้ยังไม่โยนขึ้น งานบวชเลยไหมล่ะ เสียงเนี่ย
ให้ร้องพาใจ เรา ไป พบกับใจ เราสักทีส่งต่อเพลงนี้ด้วยรักและรักให้คนทุกคน
เอาละครับจากคณะสีเหลืองนะฮะ หายเหนื่อยกันเลยทีเดียวนะครับ คณะสีเหลือง ส่งท้ายเลยนะเพื่อที่จะให้สีต่อไปได้เตรียมตัว ทุกอย่างนั้นเป็นแม่ต้องบอกได้เลยนะครับว่า ยิ่งกว่าความลับทางราชการอีกนะครับไม่มีการอุบไม่มี